ถามตรงๆเพราะกฎหมายผ่านแล้วได้ที่เป็นจดทะเบียนไหมครับเอาตรงๆเลยจดี่จดอยู่แล้วมาจริงจริงก่นกอนหน้านี้ผมผมผมเพิ่งจะครบรอบแต่งงาน<อ> <ๆ S 3> กับสามีที่ที่ไปแต่งกันที่ออสเตรเลียเมื่อวันที่15มิถุนานที่ผ่านมาแล้วก็เนี่ยพอวันที่18ก็ได้รับข่าวดีก็เนี่ยเราก็มองกันอยู่ว่าเราจะเราจะก้าวต่อไปกับชีวิตคู่ยังไงนะครับแล้วก็ผมผมรู้สึกดีใจแทน แทนพี่พี่น้องน้อง l g b t q i e ททุกคนเคยอันนี้มีดูเริ่มดูยาวไม่ยังไม่เปนจะไป,ะไปยังไงเมื่อไหร่เดี๋ยวมันยังฉุกกระหุกมากอ,อยู่นะแต่ว่ารู้สึกดีใจตื้นตันมากแล้วเมื่อวานนี้ได้ด,ได,ดูได้ดูในเพื่อนๆในโซเชียลรู้สึกดีใจกับทุกๆคนถามย้อนไปตอนที่เราจบที่ออสเตรเลียเราชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงหรือว่ามันมันยังไงบ้างคือตอนตอนที่แต่งงานกันเราตัดสินใจว่าเราจะใช้ชีวิตเราจะใช้ชีวิตกับกับคนคนนี้แล้วเรารู้สึกว่า เราน่าจะเหมือนกับทุกๆคนท,ที่พอเรามีคนรักเราก็อยากจะให้เกียรติเท้าแล้วเราก็อยากให้ความมั่นคงให้ความมั่นใจกับกับกับคนรักของเรานะครับการการแต่งงานการมีเบียสมรสการการมีอะไรแบบนี้ถือถือว่าเป็นถือว่าเป็นการให้ให้ความเชื่อมั่นกับกับกับคู่รักของเรานะครับแล้วก็แล้วก็ทางด้านทางด้านกฎหมายมันอาจจะไม่ได้ใช้ในได้จริงในในบ้านเราณนะตอนนะั้นแต่ว่า นักกฎหมายสมรรถภาพเทียมตอนนี้ผมก็หวังว่ามันก็เป็นเอกเสปนหนึ่งที่ที่ที่แสดงให้ให้ทุกคนได้ได้ได้ภูมิใจในความเป็นความเป็นตัวเองแล้วภูมิใจในความเป็นคนเพราะผมคิดว่าสิ่งที่ผมเชื่อมาเสนอก็คือคนเท่ากับคนตอนตอนที่จบที่เราเป็นเรียนี่คือื้นผ่าอะไรกเบิดประชาชนใช่ครับก็ก็ก็ husband husband ค่ะแล้วก็ไปจดกันในในในโนะครับแล้วก็แล้วก็ มีทีมงานของทางของทางเออเขาเรียกว่าอะไรของทางทางรัฐเนี่ยมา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 เซ็นให้นะครับแล้วก็อยู่กันจัดกันในครอบครัวเล็กๆครับสิบกว่าคนแล้วพอวันนั้นมันจบแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างกับชีวิตคู่ของเราเนี่ยตอนที่จบในวันนคือผมก็รู้สึกว่าได้ได้เป็นคนได้เป็นได้เป็นชีวิตคู่มันมันมันสมบูรณ์ะแล้วเรารู้สึกว่าเราเราสบายใจที่ที่ที่อย่างน้อยอย่างน้อยแฟนเราเขาเขาจะมั่นใจว่าความรักครั้งนี้มัน มันก็เป็นความรักที่ที่ท,ที่ที่จริงจังอันนี้ครบรอบ1ปีะครับ5ปีแหละที่ที่จดทะเบียนน,นะครับแต่ว่าก็ผมก็คบกับแฟนคนนี้มา10ปีแล้วแล้วตอนนั้นนี่กลับมาในประเทศไทยมีข่าวดีมาเรื่อยเรื่อยแล้วมันมก็รันแขกไปต่อผมก็รอรอผมถือว่าเป็นความความดีใจแล้วก็ผมรอสเต็ปต่อต่อไปในการที่แบบว่าพวกเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเรื่องเกวกับเซนเซ็นมอบอำนาจซื้อซื้อ ประกัน <haul> ให้กันได้หรือยังก่อนหน้านี้ผมอยากซื้อประกันให้แฟนมากเลยอ่ะเออแรืว <cider> ่าผมอยากจะแบบเอามอบแล้วผมจะมอบถ้าเกิด <Flex> ว <ible> yeah. ่ามีอะไรแล้วผมอยากจะมอบให้ใครบอกว่าท่านได้ท่านได้พอหรืว่าพออว่าผมแต่งงานแล้วได้เลยแล้วบอกบอกแฟนผมนำหน้าว่านายอ๋อนี้ไม่ได้ค่ะแล้วก็ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ได้เจอกับตัวนะครับแต่ว่ากรณีที่แบบว่าเ,เราอยู่กาแฟแล้วแบบว่าไปเซนผ่าตัดอะไรอเนี้ยผมยังไม่เคยเจอในเคสนั้นแต่ว่าหลายๆคนที่ได้เจอมาก็รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่ที่ทำให้ให้เรามีความมั่นใจแล้วก็มีความผมไม่ได้เออมีความอิ่มใจแล้วก็เออผมไม่สำหรับตัวผมผมเชื่อว่าการหลายๆคนที่ที่ได้ได้เห็นได้เห็นการสเต็ปเนี้ยสมรสเ,เทียมเกิดขึ้นอนะ่ะเขาไม่ได้ดี ดีใจมากหรือว่าไม่รู้สึกว่าเขาได้อะไรมากมากกว่าใครนะผมแค่คิดว่าสิ่งที่เราเรียกร้องกันมาตลอดก็คือความเท่ากันผมไม่ต้องการมากกว่าผมพอกแค่เอาเท่ากันครับได้คุยกับแฟนว่าจะไปจดกันเมื่อไหร่คะในพาร์ทของไทยเราเออยังไม่ได้คุยจริงจังนะแต่แค่แต่รู้ก่อนหน้านี้มาสักระยะหนึ่งว่าว่าว่าในวาระนี้มันกฎหมายนี้มันจะมันจะผ่านนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าคุยกันว่าเธอเราต้องมาจดเพิ่มนะเพิ่มมาจดต่อที่เมืองไทยต่อไหมสามารถทำได้ คือผมยังไม่แน่ใจเรื่องเรื่องอะไรแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมผมบอกมีทะเบียนสมรสต่างประเทศที่เมืองไทยใช้ไม่ได้คือตอนนี้เราทุกอย่างมันชัดเจนมากกว่านี้หมดแของขอศึกษาส่วนตัวด้วยนะครับไม่น่ทาี่เป็นถ้าเราได้จบที่เมืองไทยแล้วสิ่งแรกที่เราอยากทำคืออะไรคือซื้อประกันสิ่งแรกที่เราอยากทำอ่ะฮะก็จะจัดงานแล้วก็เชิญแขกเยอะๆเอาทุนคืนไม่จะเอาทุนคืนเล่่ถือว่าถือว่าเป็นการเป็นการถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ถ้าเกิดจดได้ผมก็จะเป็นอีกก็อยากจะจดกับเขาแล้วก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าเป็นเซเลบเวตถือว่าโชคดีได้เซเลบเวตหลายค่ะก็มีจัดงานใหม่ก็มีก็อยากจัดนะอยากจัดเพราะว่างานครั้งที่แล้วที่เราจัดเราไม่ได้ชวนใครเลยครั้งนี้อาจจะได้ชวนเพื่อนๆมาแล้วถ้าในแง่กฎหมายในแง่กฎหมายก็ต้องลองดูว่าว่าว่ารายรละเอียดลงไปในดีเทลมันมันมีสิิ์อะไรมากมากแค่ไหน ถ้าจะนำเสนอหรือจะต้นเจิไปอะไรอย่าง <c oughs> นั้นก็ก็อยากจะซื้อประกันให้แฟนได้อย่างน้อยก็ถือเป็นหลักฐานว่าวันในวันไหนที่เราไปอะ่ะเขาเขาก็ยังมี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 ก้อนที่ที่ยังเอาไว้ดูแลตัวเองเหลังจากที่เราเพราะว่าทุกว่าปัจจุบันเราก็เป็นเป็นคนดูแลครอบครัวหาอะไรได้หละะักนะครับเพราะเราบางทีเราก็เป็นห่วงว่าหลังจากเราไปแล้วเรา,เาจะอยู่ยังไงอย่างนร้เขามาในภาษิตที่สื่อหรือว่าเราพิสูจน์หอว่า L G B T ไม่ได้เป็นแค่จากชื่คือ ผมไม่ได้บอกว่าเอชทีทีมันมันไม่ได้ผมมองว่าทุกคน่ะมีความเสมอภาคกันคนเรารักกันเลิกกัน,กกนได้ไม่ว่าจะเพศไหนนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่แค่ชายชายหญิงหญิงหรือว่าชายหญิงนะครับทุกทุกคนทุกคนเสพสื่อทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าปัญหาปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมอ่ะเอ่อถ้าเรามองมนุษย์ว่าเป็นคนอ่ะทุกคนสามารถทาดีทําชั่วทําเลวทลําพลาดได้ก็คือไม่ได้ตัวสนอเพศมามครับครับแต่ว่าอย่างน้อยเราต้องมองว่าเขามีสิทธิเท่ากัน ก็คนที่เช้ก็มองว่าแบบเพศนี้ถูกเพาะเพศนี้ถึงมโนเดือดอะไรอย่างเงี้ยเอาหมายถึงท่านสาวนันน์นะว้าออย่างเบนพูดเลยเลยฮะท่านไหนอ่ะทีเขาแบบมีการกดแบบเพศนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้กดเขาลงมาหาเราโออย่างไงอ่ะคือเบนพูดเลยขอบคุณมากครับที่ออกตัวเออเออก็ได้รู้จักกันแล้วโอ้ยไม่ได้รู้จักเราคนที่ทำให้ได้รู้จักกันตอนที่ได้ยินมัน ชี้มาผมไม่ไม่ได้ชี้ธรรมดาผมแค่งงว่าอุ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง<อ>ให้ความคิดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง<อ>คือผมไม่ได้ผมไม่ได้ในผมอันนี้ผมมองในมุมมองของผมไม่ได้มองในมุมมองของท่านนะครับท่านอาจจะอยู่ในสังคมหรือว่าอยู่ในแวดล้อมด้วยคนที่มีมุมมองแบบไหนอาจจะรู้สึกว่าจริงแบบนั้นคือถูกแต่ผมก็โตมาในในแบบนี้ผมมีความคิดมีกระความคิดมีสิ่งที่ผมพบเจอมีสิ่งที่ชีวิตมาสั่งสอนผมมา ไปเจอที่ททไหนมาก็ก็มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยท่านก็ยังเคารพนะสุดท well. ้ายแล้วก็ท่านก็ยังเคารพเสียงส่วนมากครับโอเคนะคะโอเคค่ะเป็นแเป็นแบบที่เป็นเหมือนมแต่ยังเคารพในฐานะผู้ใหญ่นะคะไม่รู้